ผมมีอะไรมาบอกเพื่อนๆที่ใช้ Windows 11 นะครับ ใครที่ใช้ Windows 11 แล้วรู้สึกว่าเสียงมีมิติเดียว มาดูเมนูนี้เลยนะครับ Mono Audio ครับ ซึ่งถ้าใครเปิดอยู่นะครับสำหรับคนที่เล่นเกม คุณต้องปิดไว้นะครับ ห้ามเปิดเด็ดขาดนะครับMono Audio อ่ะจะทำให้คุณอ่ะได้ยินเสียงมิติเดียวก็คือไม่แยกซ้ายไม่แยกขวา คุณจะได้ยินเสียงรวมกันเลยครับ ซึ่งถ้าคุณเล่นเกม FPS อ่ะ คุณแยกเสียงไม่ได้แน่ แล้วคุณก็จะฟังเสียงไม่รู้เรื่อง ก็คลิปนี้ก็จะมาบอกเฉยๆนะครับ ว่าคุณควรปิดตัวนี้วิธีการปิดนะครับ ง่ายๆทำตามผมได้เลย มาที่ Search นะครับ หรือว่าถ้าใครกังวลว่าตัวเองอ่ะเปิดอยู่ก็ทำตามได้เลยนะครับ Mono นี่ครับ มาที่ Mono Audio ครับ เนี่ยครับ มันจะอยู่หัวข้อแรกเลย ซึ่งปกติอ่ะ Windows อ่ะ มันชอบเปิดให้ เราก็ปิดตัวนี้เลยครับ แล้วคุณลองไปฟังเสียงดูนะครับ กับการที่คุณเปิดอยู่กับปิด อันไหนมันต่างกัน คือแม่งแยกทิศทางอ่ะ ต่างกันเยอะเลย คือผมไม่รู้ทำไมว่า Windows 11 ถึงเปิดทิ้งไว้ให้เรา ก็ไปทำตามกันนะครับ ถือว่าเป็นเตือนภัยสำหรับเพื่อนๆชาว FPS ครับ